ณดินแดนขนมหวานที่พื้นเป็นเยลลี่เหนียวเหนียวๆและต้นไม้เป็นลูกอม มีอูฐลูกอมชื่อว่าคุกกี้ที่มีหลังเป็นช็อกโกแลตละลาย และหางเป็นสายไหม คุกกี้อยากลิ้มรสรุ้งสายลูกกวาดที่สูงเสียดฟ้า เขาจึงออกเดินทางพร้อมเพื่อนสนิท แมวน้ำสายไหม ชื่อว่าพอมฟู ระหว่างทางพวกเขาเจอคัพเค้กที่พูดได้ ชื่อป้องแบง ที่ชี้ทางลับให้พวกเขาปีนภูเขาขนมมาการอง เมื่อถึงยอด คุกกี้และพองฟูก็เจอรุ้งลูกกวาด แปะประกายเหมือนน้ำตาลวิบวับ พวกเขาเลียรุ้งลูกกวาดจนลิ้นเปลี่ยนสีได้ คุกกี้หัวเราะคิกคัก ขอบคุณบ้องแบงและพองฟู แล้วบินลงมาพร้อมลมลูกกวาดกลับบ้าน พร้อมแบ่งขนมเวทมนต์ให้สัตว์พูดได้ทั้งหมู่บ้าน ดินแดนขนมหวานจึงคึกครื้นน่าหลงไหลยิ่งขึ้นกว่าเดิม